สวัสดีครับชาว Civilize IT พบกับพุทธเช่นเคยนะครับ วันนี้พุทธไปเจอ แผ่น MP3 เก่าเก็บครับ เป็นแผ่นแวมไพร์นะครับผม แวมไพร์ประเทืองอะไรพวกนี้นะ ก็ทำให้เราหวนคิดถึงอดีตเลยครับ เราก็เลยจะพาไปดูอดีตของเราครับ อดีตพันทิพย์พลาซ่านะครับ ที่เราไปซื้อแผ่นพวกนี้อันนี้ไม่ดีนะละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ในยุค 90 มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ โลกมันเป็นอย่างนั้นนะครับ หลายๆคนก็คงจะลืมไปแล้วนะครับ เราต้องไปหยิบโบชัวกระดาษงี้นะ สีโลเนียวงี้ เวลาจะซื้อของอะไรสักชิ้นหนึ่งนะครับ เราต้องไปเทียบราคาที่พันทิพย์พลาซ่าเท่านั้นเลย ยังไงคลิปนี้เราก็ตามไปดูกันนะครับ
แต่ไม่ไป Pantip แต่ไม่ไป Pantip แน่
แล้วก็การเดินทางสมัยก่อนนะครับ บางคนก็เดินทางด้วย BTS นะครับผม บัตรรถไฟฟ้าประเภทนี้เลยนะ หรือบางคนน่ะก็นั่งรถเมล์สาย 38 นะครับผม นั่งรถเมล์หลายๆสายไป รวมถึงบางคนขึ้นเรือไปก็มีนะครับ ขึ้นเรือไปไปลงสะพานหัวช้างแล้วเดินกลับมา วันนี้ Civilize IT เราพามาเดินห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับผม ห้างในความทรงจำของเรา มารีวิวกัน ว่าสภาพในปัจจุบันของห้างพันทิพย์พลาซ่าเป็นยังไงบ้าง ครับ อันนี้ผมอยู่ในรถแล้วนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับผมคนยุคใหม่ที่ไม่เคยขับรถมาห้างพันทิพย์พลาซ่าผมอยากให้ลองครับ ถือว่าเป็นสนามปราบเซียนเลย ที่หนึ่งเลยนะครับผมยิ่งถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะอันนี้ทดสอบความสามารถมากเพราะทั้งแคบทั้งชันนะครับผม ทุกอย่างบังคับเราหมดเลยผมเชื่อว่าถ้า ฝึกที่นี่นะครับผมวงเลี้ยวได้แน่นอนสอบใบขับขี่นี้ครั้งเดียวผ่านแน่นอนนะครับผม สะพานลอยห้างพันทิพย์พลาซ่านะถ้าเราเดินชั้นลอยเข้ามานะครับผม มุมเดิมๆนะครับ จำได้ไหมครับมันจะมีของขายเยอะมากครับตรงนี้ จะแน่นมากเลยครับผม แล้วก็ทางเดินตรงนี้เดินยาวไปเลยนะครับผม ก็จะไปทะลุกระโถงกลาง ตอนนี้ก็มีการรีโนเวทปรับปรุงนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงสินค้าที่เอามาขายนะครับผมในห้าง รูปแบบของห้างกับสินค้านะครับผมก็ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลา สินค้า IT นะครับผมที่เคยรวมอยู่กระจุกตัวอยู่ที่นี่ก็เปลี่ยนเป็นสินค้าพื้นบ้านบ้างสินค้า OTOP บ้างมีสินค้าเทคโนโลยีปนไปแทรกไปนะครับ มองจากชั้นลอยขึ้นไปนะครับ ก็เห็นเลยนะว่า ห้างก็ ยังสวยหรูอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมีการ facelift renovate ให้ดีขึ้นนะ จากห้างขายพระเครื่องมาเป็นห้างขายคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็นศูนย์กลาง กระจายสินค้านะครับผมเป็นคลังสินค้าแต่สิ่งหนึ่งนะครับผมที่ผมต้องเรียนให้ทุกท่านทราบตั้งแต่โควิดระลอกแรกเลยนะครับผม โควิดระลอกแรกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พรากเราไปนะครับผมคือมุมด้านหน้าห้างด้านนี้นะครับ ข้าง The Pizza Company เนี่ย KFC ตรงเนี้ยมันจะเป็นร้าน A&W ครับผม ร้าน A&W สาขาดั้งเดิมเป็น flagship store เลยนะครับผมก็ได้ปิดตัวลงในช่วงโควิดระลอกแรกปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณมีนาเมษาปี 2020 เลยนะครับผม ถือว่าเป็นสาขาที่เก่าแก่มากของ A&W นะก็ได้ปิดตัวลงแล้วนะครับ
ศิวิไลซ์ไอทีก็ย้อนให้เห็นอดีตนะครับผมช่วงที่มันยังมีไอ้แผ่น แบบนี้นะอินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลายเป็นแผ่นรวม MP3 ไม่ว่าจะชื่อแวมไพร์ชื่อประเทืองนะครับผมประเทืองนี่เป็นเพลงไทยธนาวุฒินะแปลว่ากระเทยนะครับคือแผ่นสมัยก่อนมันก็คงเป็นแผ่นแบบ MP3 คงใหม่มันไม่ใช่แผ่น Audio CD ซะทีเดียวนะครับมันก็เลยถูกเรียกชื่อว่าประเทืองมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันมีมาจนถึงประมาณ 800-900 ประเทืองเลยนะครับผมก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเราอยู่ในยุคที่แบบ ยุคมืดนิดนึง <laughs> เราอยู่ในยุคที่แบบธุรกิจมันสีเทานิดนึงเรื่องลิขสิทธิ์มันก็สีเทานะในความเป็น 90 ของมันนะครับผมแล้วเราก็ผ่านตรงนี้มาได้ครับ
บันไดเลื่อนหลังนะครับผม ของห้างพันทิพย์พลาซ่า ชั้นลอยนะครับผมเมื่อก่อนก็จะมีร้านมีกระบะ วางเต็มไปหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ เหลือเพียงภาพความทรงจำครับผม หลังที่สวยงามของห้างพันทิพย์พลาซ่าที่ติดกับคลองแสนแสบ เราจะมีเรือวิ่งอย่างนี้เลยนะครับผม ก็วิ่งไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ราชประสงค์ แล้วก็ไปคลองตันนะครับผมเอกมัยคลองตันรามคำแหง ไปสุดที่ บึงกลุ่มนะครับห้างก็ คนบางตานะครับผม มาเรามาดูกัน นี่นะครับผู้ค้าก็ยังมีอยู่นะครับผม ยังมีอยู่แต่ว่าหลายร้านก็ปิดไปหมดแล้วนะครับผมตลาดออฟไลน์เนี่ยก็ตามผลกระทบของคนที่พฤติกรรมผู้บริโภคที่ย้ายไปทำตลาดออนไลน์นะครับผม ก็เกิดพื้นที่ว่างนะครับผมพื้นที่เช่า ต่างๆนี่นะครับผม พื้นที่ว่าง รอผู้เช่าอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ
เนี่ยครับ สภาพห้างพันทิพย์พลาซ่าในปัจจุบัน คือมันเป็นห้างในความทรงจำจริงๆนะครับผม คือเรา เป็นห้างที่เราชอบเดินอันดับต้นๆเลยนะครับผม แล้วก็มาเช็คราคาของ มาต่อเปรียบเทียบราคานะครับผม แถวๆนี้เนาะเราก็จะจำได้มีมุมร้านดอกหญ้า มี Apple Store มีร้านเยอะมากเลยนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์กลายเป็นหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป ด้านบนนี้ top สุดเลย เคยเป็น ITcity นะครับผม ใหญ่มากก็ปิดไปแล้ว นะครับผม ITcity สาขาใหญ่ที่สุดของ ITcity เลยนะ ตั้งอยู่ชั้น 5 ครับ ของห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับผม ยาวไปสุดเลยนะครับผมณ ปัจจุบัน เป็นห้องโล่งๆเลยครับผม ผมปิดให้ดูนะ เป็นห้องกว้างๆโล่งๆฮอลล์ใหญ่ๆเลยนะครับผม ลิฟต์นะครับ2ตัวนี้ ลิฟต์ในตำนานด้านหน้ามุมหน้าของพันทิพย์พลาซ่านะครับผม ผ่านอะไรมาบ้างตอนนี้ก็ ไม่มีดูจากโลโก้ลิฟต์แล้วนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ modern เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลิฟต์ ยังเป็นลิฟต์แก้วอยู่ไหมนะครับผม อ้าวไม่ใช่ลิฟต์แก้วแล้วนะครับผมเป็นลิฟต์ทึบๆธรรมดาเลยครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมก็เป็นความหวังของผมอีกอันหนึ่งเพราะผมจำได้ว่าสมัยก่อนจะมีลิฟต์แก้ว1ตัวนะครับแล้วก็ลิฟต์ทึบ1ตัวอันนี้อาจจะเป็นลิฟต์แก้วก็ได้นะครับผมในตำนานพันทิพย์พลาซ่าของเรา ดูจากรูปทรงของลิฟต์นะครับผม ลิฟต์นี้เคยเป็นลิฟต์แก้วครับ มันเป็นมีเหลี่ยมๆมีส่วนที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับผม ยื่นออกไปนะครับผม ลักษณะกว้างกว่าลิฟต์ปกติ ลักษณะตรงนี้นะครับจะกว้างกว่าลิฟต์ปกติอันนี้คือการ rebranding นะครับผมห้างพันทิพย์พลาซ่านะปัจจุบันจะเรียกว่า AEC Trade Center นะครับผม เป็นศูนย์กลางในการค้าย่านประตูน้ำ จากที่ได้สอบถามนะครับคนที่อยู่ในห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับผมเขาก็บอกว่าห้างนี้ถูกปรับปรุงมาน่าจะช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับและมุมนี้ครับเดิมนะครับผมเคยมีลิฟต์แก้วครับ ลิฟต์ตัวเมื่อกี้เลยที่ผมเข้าไปมันกลายเป็นลิฟต์ทึบไปเรียบร้อยแล้วแล้วมนต์เสน่ห์ จากเคยที่มันเป็น จุดเด่นของอาคารโชว์ให้เห็นนะครับผมจากภายในมองออกมาภายนอกอาคารนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ห้างเปลี่ยนไปมากเลยครับ
วันนี้นะครับ Civilize IT ก็โชว์ให้เห็นถึงห้างนะครับผมอดีตยุค 90 นะความรุ่งเรืองของพันทิพย์พลาซ่าศูนย์รวม
ด้านเทคโนโลยี IT นะครับผม ใจกลางเมืองแต่ทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีนะครับผมทางด้านอินเทอร์เน็ตก็ทำให้เรา ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปซื้อ อุปกรณ์ IT เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับห้างที่เคยเป็นศูนย์รวมเนี่ยก็จะเหลือไว้แค่เพียงความทรงจำนะครับเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนโมเดลพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่อไปนะครับผมเพราะทำเลนั้นเป็นทำเลที่สุดยอดเลยทำเลหนึ่งนะครับผม ก็ย้อนอดีตวันวานนะครับในโลกที่เรา เสาะแสวงหาเทคโนโลยีดิจิตอลนะครับทั้งเราต้องนั่งรถเมล์ไปหาทั้งเราเอากระดาษพวกนี้มาดูนะยุคอนาล็อกนะเราอยากจะได้เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาเหลือเกินนะครับผมมันสำคัญมากครับผมก็อย่าลืมอดีตว่าเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงเทคโนโลยีมันสะดวกสบายได้ยังไงตอนนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Civilize IT มาเป็นชาว Civilize IT ก้าวข้ามผ่านยุคต่างๆไปด้วยกันนะครับขอบพระคุณครับ